ก็พอมาถึงนะคะเขาก็จะให้เราลงทะเบียนแล้วก็จะให้อุปกรณ์ก็จะมีแบบพวกแมสนะแล้วก็ผ้าเช็ดตัวอะไรแบบนี้ กองทัพเดินด้วยท้องจะบอกว่าจะออกไปเที่ยวบางทีอ่ะไม่อิ่มไม่ได้นะจ๊ะแล้ว catering ตรงเนี้ยเต็มมากไม่ได้เต็มอย่างเดียวนะอร่อยด้วยตามไปดู มือมาทริปนี้นะคะถ้าไม่ได้เอาลูกมาเหมือนเพไทยก็จะไม่รู้ว่า <laughs> แก๊งไหน สายไหนเอางี้ดีกว่านะคะเมื่อกี้เราไปตรงนู้นเราก็ไปยืนมองสาวๆปรากฏว่าเป็นสาวสาวสาวแล้วก็ถ้าเกิดว่าเราอยากจะคุยกับหนุ่มๆเราก็ไม่รู้ว่าคนไหนหนุ่มหรือคนไหนสาวก็เลยมาถามทางนี้ว่าอันนี้หนุ่มหรือสาว
หนุ่มครับหนุ่มครับ
หนุ่มประเภทไหน
ประเภทหนุ่มแท้ครับผม
ประเภทหนุ่มแท้
หนุ่มแท้ครับผม
และทางนี้เป็น
เป็นผู้ชายค่ะ
เดี๋ยวนะ
เป็นผู้ชายค่ะ
เป็นผู้ชายประเภท
ผู้ชายการเล่นกล้ามอกค่ะ งั้นตากล้องขอถามเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายครับ
ถามผิดถามใหม่ได้นะคะเพราะยังตัดสินใจไม่ได้มาหลายปีแล้ว เอาเป็นว่าทริปนี้สนุกมากนะคะก็จะมีเหล่าเซเลบทั้งสาวประเภท1สาวประเภท2สาวประเภท3อันนี้ก็เป็นสาวประเภท0แล้วก็มีแบบว่าหนุ่มประเภท1 2 3หลายๆรูปแบบนะแต่ว่าทุกคนสนุกแล้วก็เต็มที่พร้อมเที่ยวและที่สำคัญนะเสื้อผ้าหน้าผมจัดเต็มมากค่ะดูอย่างนี้ ตอนนี้ส้มก็กำลังยืนมองหาดสวยๆนะคะที่ชื่อว่า Princess Beach ค่ะแล้วมันก็สวยมากจริงๆด้วยอ่ะน้ำเหมือนสระว่ายน้ำเลยอ่ะน้ำเนี่ยนะเป็นสีฟ้าแบบ โอ๊ยตายแล้วสะอาดมากนะคะแล้วก็เป็นอะไรที่ เราประทับใจกับประเทศไทยค่ะ อยากให้มาเที่ยวกันเยอะๆนะคะ ตรงนี้เนี่ยก็คือเป็นทางเข้านะคะ เส้นทางศึกษาธรรมชาติ หาดเล็กลานข้าหลวงเนี่ยจะอยู่ด้านใน แล้วก็ด้านในเนี่ยจะมีเป็นหาดที่ค่อนข้างที่จะเงียบสงบนะคะ เหมาะสำหรับคู่รักที่อยากจะไปจูจีกันค่ะ เราก็ไปจูจีกัน
เป็นสองคนแล้ว
คือที่เนี่ยอุดมสมบูรณ์มากนะคะ แล้วก็ต้องขอบคุณอุทยานจริงๆที่ช่วยดูแลไว้อนุรักษ์ไว้ดีงามขนาดนี้ อากาศดีค่ะ อากาศดีมากค่ะ นี้เขาเรียกว่าฮันนีมูนบีชนะคะ เขาบอกแล้วว่า มันจะแบบเงียบสงบมีมุมหลบซ่อน สำหรับคู่รักโดยเฉพาะสำรวจค่ะ หาดนี้ชิลอ่ะ หาดนี้ชิลมากอ่ะ แบบรู้สึกได้ว่า มานั่งพักผ่อนอะไรอย่างเงี้ย ดี น้ำใสมาก จริงๆชอบหาดนี้มากนะคะ หาดฮันนีมูนบีชเนี่ยก็ มันชิลอ่ะ ดีอ่ะ อ่ะ ตรงนี้เป็นมุมอาหารนะคะ เป็นข้าวกล่องน่ารักมาก
กล่องเดียวไม่พอค่ะ ต้องมีอีกหนึ่งกล่อง
ตอนนี้เราอยู่ที่เกาะแปดนะคะ เขาบอกว่า ถ้าคนไม่เคยมาซิมิลันแล้วเนี่ย ต้องขึ้นไปเช็คอินบนหินเรือใบด้านบนนะคะ ถ้ามาแล้วเนี่ยไม่ขึ้นไปนะ คุณพลาดมาก แต่ถ้าเกิดว่า มาถึงรอบที่2รอบที่3แล้วคุณยังขึ้นอีกเนี่ย <laughs> คุณพลาดกว่า คือต้องเติมวิตามินนิดนึงนะคะ คุณจะความจำคุณจะได้แบบว่าโอเคขึ้นอะไรอย่างนี้ แต่ว่าถามว่ามันสวยไหม สวยนะคะ มันเป็นแลนด์มาร์คที่น่าสนใจมากๆ แล้วก็เมื่อกี้ก่อนที่จะเอาเรือมาจอดเนี่ย เราก็จะผ่านกองหินตรงด้านนู้นนะคะ มันจะมีลักษณะเหมือนเต่าอ่ะ แล้วมันเหมือนมากจริงนะ มีตา มีกลีบอะไรอย่างนี้นะคะ อันนั้นคือสิ่งที่ธรรมชาติได้สร้างสรรค์มา perfect มากค่ะ ตอนนี้กลับมาถึงท่าเรือทับละมูแล้วค่ะ แล้วก็ เป็นทริปที่สนุกมากก็สวยงามมากๆนะคะ นั่งดูพระอาทิตย์ตกหมอกลง โอ้โห ไม่น่าเชื่อว่าเป็นภาพที่จะได้เห็นในวันนี้ ถึงท่าเรือทับละมูแล้วค่ะ แล้วก็เรียกว่าทริปนี้เนี่ยเป็นทริปที่สวยจบครบทุกอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทะเลสวย น้ำใส อากาศดี พระอาทิตย์ โอ้โหท้องฟ้าแจ่มใสนะคะ แล้วก็มาจบด้วยพระอาทิตย์ตกท่ามกลางทะเลหมอกที่พังงา สุดยอดจริงค่ะ